สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันครับ
ที่
ร้าน
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟบ้านพ่อนะ แถวทับมาระยองครับไปน้องอโปเดินไปครับ ไปอันนี้ก็จะเป็นทางเข้า
เข้ามาด้วยหนูด้วย เข้าไป ในนี้ด้วย
เดินไปนู่นเดินไปทางนู้นนู่นไปนู่นไป เดินทางเข้าไปนู่นทางเข้าร้านกาแฟไปแล้วเลย มาเดินมาแล้ว เดินมาแล้วจะมาดูปลากันนะครับ กินข้าวด้วยกินข้าวเช้าวันนี้มาแต่เช้าเลย อ๋อมีบ่อปลาด้วยเห็นไหมทางนู้น
ย่าง
ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำ เขียวๆฝั่งนู้นก็จะเป็นน้ำสีแดงแดง มันก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะครับแล้วก็เป็นเหมือนพวกอาหารตามสั่ง นี่ก็จะมีอาหารปลาด้วยนะครับเอาไว้ให้ปลา นี่ก็จะมาชั้นบน ฝั่งนี้ก็จะเป็นซุ้ม นั่งจิบกาแฟกินอาหาร ก็จะมีน้ำตกด้วยนะครับตรงนู้นไกลๆน้ำตก อยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้างบนนี่ เล่นไม้อยู่ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ น้องอโปกันกับน้องปิ่ม อากาศเช้าๆนะครับตอนนี้ เย็นสบายวันนี้ไม่มีแดด เหมือนเป็นโต๊ะ สนุกแล้วก็มีเหมือนเครื่องเล่นต่างๆมีชิงช้าด้วย อ๋อแล้วก็มีสำหรับเด็กด้วยตรงนี้ไว้ให้เด็กเล่น
ป๊าไปซื้อ
นี่ครับมาแล้วครับ
ไปซื้อแล้ว
นี่จะมีที่ให้อาหารปลาตรงนี้ด้วย
ป๊า
เล่นตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย
หิวข้าวหรือยัง
เล่นกับสาวด้วย เล่นลงมา เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ถ่ายคลิปให้
แพทอยู่ปออะไรแล้วคะ
ไป
โรงเรียนหรือยัง
เด้ง
เหมือนอโปกับปิมอะ
เราเป็นพี่น้องกัน เล่นมาดิ
ที่นั่น เองตาม
โยกสิโยกเข้า
เอ้าพี่ลืม
ลืมอะไรครับ
จักรยาน
อ๋อจักรยานของเขาเลยเดี๋ยวเขามาเอาเขากินข้าวก่อน
น้องแพทจะกินข้าวเดี๋ยวโปต้องกินข้าวนะคะ
น้องเพชรมาแล้ว
แม่ตักข้าว
เพชรมา
เดี๋ยวน้องปิมใจเย็นลูกเดี๋ยว
น้องปิมนั่งดีๆป๊าป๊าจับน้องปิมไว้นะ
น้องปิมมานี่ก่อนน้องปิมมานี่ก่อนเดี๋ยวแม่เขาลงไปก่อนลูก อ่ะ เดี๋ยวฝนมาละ
ฝนตก
มาดิมาดิ แม่ไม่เป็นไร นั่งกับคุยพี่ไปเลยแม่นั่งกับคุยพี่ไปเลยนะ แม่
คะ
ฉันเอาไปลงไป
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกฝนตกลูกฝนตกปล่อยๆแล้วเดี๋ยวมาตรงนี้แล้ว
ป้าให้หันไป
น้องปิมลงไปไหมลูกไปไหมไปป่ะไม่เอากลัว กลัวป่ะ กลัวใช่ไหม
ให้ป๊าหกแล้วป๊า
นะให้ไม่ไปนะฝนตกฝนปล่อยๆเดี๋ยวค่อยมาใหม่ มาให้ใหม่ คนรอกิน
หิวแล้วค่ะ
น้องปิมกินป่ะน้องปิม
อโปคะ
กินไหมกินไหมคะ เนี่ยกินไหมคะเนี่ยขนมเนี่ยเอาไหมโอ้ยเอา ให้มองก่อนเลยจะได้รู้ว่ากินอยากกินไม่กิน
อ่ะมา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 กันดีกว่าหิวมากแล้วเลย
อุ้ยหกหมดเลย ปลาไหนจะมากินนะลูก ไม่ต้องขอปลามอยู่นู่น ฝนตกด้วย มีอยู่ตัวเดียวเนี่ยมาตัวเดียว เห็นไหมปลาอะไรปลาทับทิมป่ะ
ป้าหายไปไหน ป้าหายไปไหน
นี่เนี่ยโป ไอ้ทำเป็นเขินทำเป็นเขิน
ดิมนั่งดีๆนะดิมไม่ไปนั่งเลยนั่งดีๆ
แหม แน่
ตักให้
ให้อาหารปลา ให้ไปให้ไป หมดแล้วหมดแล้ว
เอง
เดี๋ยวกินเองสิโตแล้ว
แม่กัดยายหนูจะกินอันนี้หน่อยบลูเบอร์รี่
สตรอเบอรี่ไม่ใช่บลูเบอรี่
นี่กิน
อ่ะน้องอ่ะ
งำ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 น้องก็ขอหนึ่งอัน น้องก็อร่อย งำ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 ไปงำไปงำงำงำ
ได้ยังบ้าง
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะคนเนี้ย คนสวยเนี่ย คนสวยไม่ค่อยพูดแล้วตอนเช้าเนี่ย
หิว
หิวรอข้าวมาก่อนกินข้าวอยู่เหรอ
ให้ตอนนี้
หนูกินข้าวอยู่เหรอ กินน้ำ
มาหม่ำข้าวอ่ะคนเก่งคนเก่งอ่ะ
หม่ำข้าวหน่อยค่ะหม่ำข้าวหน่อยค่ะ
โอเค เก่งจังเลยค่ะ
เป็นกินข้าวอยู่ค่ะ
แล้วบอกก็เก่งจังเลยค่ะเก่งทุกคนเลยค่ะ
กินข้าวก่อนนะกินข้าวก่อน
อ่ะไป หนึ่งคำอ้ามเก่งจังเลยค่ะตบมือตบมือ
วายวายแลบลิ้นด้วย
อืม
พี่เก่งไหมพี่เก่งไหมคะ โอ้โหโอ้โหชอบชอบ อร่อยไหม น้องปิมอร่อยไหม น้องปิม
กระดาษ
อร่อย เอออร่อยมากอร่อยมาก
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มลูก
อร่อยมาก มานั่งให้ดีลูกนั่งให้ดี
ป้าขี่ม้ากะอโปนะป้าขี่ม้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าดูน้องปิมก่อนลูก อ่ะเคลียร์หน่อย
ขี่ม้าบ่อย ไม่ไงคุณ
กินไม่ได้ใช่ไหม
นี่ตายนะ
พี่ลงมาสิลงมาสิเออ
พี่มา
น้องเล่นอยู่ข้างล่าง
เป็นใครมาจาก พี่อยู่ไหนพี่เราไปไหน
ลงมาเลยลงมาเลย
ตก จะไป แต่เราจะไปจากก้านี่จะจากก้าไหน
ป๊าป๊าไปเล่นกับโบไหมขับด้วย
นั่งได้สักพักหนึ่งก็ฝนตกแล้วนะครับ เดี๋ยว คงต้องกลับก่อนแล้วตอนนี้ฮอตโปนี่
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
หัวเปียกหมดแล้วเล่นน้ำฝนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายอปอ
อาโป
บ๊ายบาย
กดไลค์ค่ะกดไลค์ให้ด้วย
อ่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย